วันนี้จะพาท่านผู้ชม ย้อนมาดูพลายงางอนหูหาย จังหวะที่จะขึ้นจากน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูและฟังเสียงต้นฉบับนะครับ เนื่องจากผู้บรรยายยังไม่สามารถใช้เสียงได้ช่วงเวลานี้นะครับ สวัสดีครับ
ไหน
นี่มีดอกอยู่
ผักเสี้ยนเหรอ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่ผักเสี้ยน ไม่ผม ไปเลย
ไปแล้วนู่นแหละ ในลานจอดรถเรานู่นแหละ
มันมาก็ทิ้งตัวลงน้ำต่อ
ก็ไปสักทีเถอะ
เออ
อืม
วัดสวานในเถอะ
มันก็ทิ้งตัวลงน้ำ
เราถ่ายนกกาน้ำต่อ
สมัยก่อนจังหวัดสระแก้วก็ประกวดนะครับ ประกวดนกกาน้ำเนี่ย
นกกาน้ำ เอาหันหัวจะลงน้ำไปแล้ว
อะไรแล้วมาทิ้งตัวลงต่อ
นั่นไง
เขาน่าเขาน่าจะขึ้นตรงเส้นนั้นเลย
ตูมนะครับ ทิ้งตัวลงต่อ
น่าจะขึ้นไอ้หาดโน้นนะ
อ่า ขึ้นหาด
เจ๊นะเสือท้ายถูก ทิ้งตัวลงต่อ
ขึ้นหาดโน้นแล้วมั้งเนี่ย
ผมว่าน่าจะขึ้นมุมนู้น
มีท่อเลยนะ
ต้องมุมนู้นแน่เลย
อืม
หันมาเท่ๆบอกลากันแล้ว
ยังไม่นะ เราต้องเจอกันอีกยาว
หันมาซ้ายหน่อย นิดนึง นิดนึง
หันไป
หันมาหันมาหันมา ไปแล้ว
ไม่ซ้ายเลย ขึ้น
ครับ
เล่นฝุ่นก่อน ขอเล่นฝุ่นก่อน
ใส่ขิง
เดินแป๊บเลยสิ